สวัสดีครับ วันนี้ Phonlert จะมาแนะนำวิดีโอดีๆ ในการโปรแกรมกุญแจ Smart Key Push Start ในรถ Ford Fiesta Titanium นะครับ ตัวนี้เป็นรถประมาณ สองพันสิบสี่ ด้วยเครื่อง Key Master ห้า นะครับ Key Master ไฟ นะครับ มาเริ่มกันเลยนะกันนะครับ เราจะทำการเพิ่มกุญแจขึ้นมา ตัวนี้มีหลายชิปนะครับ ก็ต้องเช็คชิปก่อนว่าชิปของดอกลูกค้าเป็นอะไร แต่ตัวนี้น่าจะเป็น สี่ ดี แปดสิบสาม นะครับ เราก็ต้องเช็คตัวที่เราจะมานำมาลงเนี่ยว่าเป็นชิปอะไร โอเค ซี ดี เหมือนกันนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เราต่อเครื่อง Key Master ห้า นะครับไปพอร์ต ยู เอส บี เอ่อ โอ บี ดี ตรงนี้นะครับ เปิดเมนูเข้ามา ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน สามสี่จุดหนึ่งสอง แล้วนะครับ เราทำการ on switch ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเริ่มโปรแกรม Master ห้า เราเลือก Ford ในนี้เราก็เลือกเป็น Fiesta นะครับ Fiesta ก็จะมีเมนู Fiesta อยู่นี้นะครับ ตัวนี้เราเลือกเป็น เอเชียก็ได้นะครับ เอเชียไม่มี เป็น Push Start เป็นออสเตรเลีย เป็น Proximity นะครับ ตัวนี้เป็น สองพันสิบสี่ ก็ขอเป็นตัวบนนะครับ สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบแปด นะครับ Enter ไป ก็มีกรณีดอกหายกับเพิ่มกุญแจ เราเป็นเพิ่มกุญแจนะครับ เป็น Push Start ตัวนี้ต้องต่อเน็ตนะครับ เครื่องกำลังอ่านรหัสผ่าน ต้องรอประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ โอเค
เครื่องกำลังกำหนดค่าระบบนะครับ
ในระบบแจ้งว่ามีกุญแจอยู่สองดอกนะครับ ก็ เราก็เตรียมกุญแจนะครับ ว่าตัวที่จะทำเพิ่มมาเป็นตัวที่สามนะครับ แล้วก็กด enter ไป เครื่องบอกให้ switch off นะครับ เราก็ switch off switch off กด enter นะครับ เครื่องแจ้ง out code ออกมาแล้วนะครับ เป็นเบอร์นี้ เราไม่ได้สนใจนะ เรา enter ไป เครื่องแจ้งว่ารหัสผ่านคือ บี บี เอ สอง นะครับ อันนี้มันเป็น in code out code ออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ทางเครื่องเขาจะจัดการให้เอง กด enter ไป ถ้าถ้าเรามีเครื่องรุ่นเก่าอาจจะต้องแปลงค่าตัวนี้สลับนิดนึง ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ ให้ทำการเริ่ม เริ่มกด remote นะครับ กดปุ่ม unlock นะครับ สอง วินาที คาไว้นะครับ แล้วปล่อย กดปล่อยอีกทีนะครับ หนึ่ง สอง มีเสียงตอบรับนะครับ ปล่อย เสียบกุญแจไปในช่องเสียบนะครับ ถ้ารุ่นเก่าวาง smart key ใกล้กับช่องเสียบนะครับ เราวางกุญแจทาบกับช่องเสียบนี้ไว้นะครับ แล้วก็กด enter เอา smart key ออกมานะครับ แล้วก็กด enter กุญแจครบสามดอกแล้ว เครื่องถามว่าจะโปรแกรมตัวถัดไปไหม เราก็กดไม่นะครับ กด อี เอส ซี ออก เรียบร้อยนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ มันจะเป็นไม่มีช่องเสียบ มันจะเป็นลักษณะเป็นช่องให้เราวางรับสัญญาณ เวลากุญแจ อ่าเขาเรียกอะไรนะ ถ่านหมดก็สามารถจะสตาร์ทตรงนี้ได้ เอามาแนบข้างปุ่มตรงนี้นะครับ เวลาเราลงนะครับ แนบข้างปุ่มตรงนี้ โอเค เรียบร้อย ลงตัวที่สามไปเรียบร้อยนะครับ ลองทดสอบนะครับ อันดับแรกลองกด remote ดู กด remote ได้ นะครับ ก็สตาร์ทรถ ก็เรียบร้อยนะครับ จบขั้นตอนการลง smart remote นะครับ ในรถ Ford Fiesta ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ด้วยเครื่อง Key Master ห้า นะครับ สำคัญตัวนี้ก็คือว่าเวลาเราต้องเลือกชิปให้ถูกนะครับ เพราะว่า รุ่นเก่ามันจะเป็นชิปประมาณสัก แปดสิบสาม นะครับ ถ้ารุ่นใหม่เราจะเป็น สี่สิบเก้า แล้ว ตัวนี้เป็น แปดสิบสาม ก็ต้องเช็คชิปก่อนนะครับ แล้วก็สำคัญคือช่องรับสัญญาณจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วพบกับวิดีโอดีๆได้ใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ